สวัสดีท่านผู้โดยสารคนพิเศษทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การบริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ รถคันนี้เป็นรถบริการที่ได้มาตรฐาน มีการตรวจเช็คสภาพและอุปกรณ์ต่างๆก่อนการเดินทางทุกครั้ง มีพนักงานขับรถที่มีประสบการณ์จากงานยานพาหนะ กองอาคารสถานที่และบริการสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เมื่อท่านผู้โดยสารขึ้นมาบนรถ สามารถนำสิ่งของใส่บนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ หรือวางข้างตัวได้ และไม่ควรกีดขวางทางเดินค่ะ เมื่อประจำที่นั่งแล้ว เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัย ปรับให้กระชับพอดีตัว และตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ล็อกเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถปรับเอนเบาะได้ตามความเหมาะสม โดยไม่รบกวนผู้โดยสารท่านอื่น ช่วยกันรักษาความสะอาดนำทรัพย์สินมีค่าติดตัวไปด้วยทุกครั้งเมื่อต้องลงจากรถ รถคันนี้มีประตูทางออกและประตูฉุกเฉินดังนี้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุจำเป็นที่ต้องใช้ทางออกฉุกเฉิน มีวิธีการดังนี้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีถังดับเพลิงสำหรับใช้ดับเพลิงในกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ ขอแจ้งให้ท่านผู้โดยสารทราบว่ารถคันนี้เป็นรถปลอดบุหรี่และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ขอให้ท่านผู้โดยสารหลีกเลี่ยงการกระทำต่างๆที่อาจก่อให้เกิดประกายไฟขึ้นบนรถ ในระหว่างการเดินทาง หากท่านพบความผิดปกติของตัวรถ อุปกรณ์ต่างๆภายในรถ หรือหากตัวท่านมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ให้รีบแจ้งผู้ควบคุมรถ หรือพนักงานขับรถให้ทราบทันที เพื่อจะได้ช่วยเหลือและแก้ไขได้อย่างทันท่วงที ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ยินดีให้บริการค่ะ